สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นบทนะคะ lesson 2 นะคะ ยังอยู่ใน unit 2 อยู่นะคะ แต่ว่าเราจะมาเรียนคำศัพท์ใน lesson 2 นะคะคำศัพท์บทนี้นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นเรื่องนะคะที่เกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะ อุปกรณ์ป้องกันต่างๆนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดู words box ก่อนนะคะ words box วันนี้นะคะจะเป็นคำศัพท์ทั้งหมด 8 คำนะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะเสริมให้อีกนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคำอ่านนะคะ ไปพร้อมกันนะคะ ทีละคำนะคะ ฝึกอ่านตามด้วยนะคะ เวลาอัดวิดีโอส่งคุณครูจะได้อ่านออกเสียงถูกต้องนะคะอ่ะคำแรกนะคะคำแรกเลยนะคะ คุณครูจะเขียนหมายเลขไว้ให้นะคะอ่ะคุณครูจะอ่านตามลำดับตามหมายเลขที่เขียนไว้นะคะ ให้นักเรียนลองฝึกอ่านตามนะคะ จะได้ออกเสียงถูกต้องนะคำที่หนึ่งนะคะ life jacket life jacket แปลว่าอะไรคะ เสื้อชูชีพนะคะคำที่สอง gloves gloves ถุงมือ elbow pad elbow pad สนับข้อศอกนะคะ knee pad knee pad สนับเข่านะคะ goggles goggles แว่นตากันลม helmet helmet หมวกกันน็อก twist ankle twist ankle อันนี้นะคะจะเป็นอาการบาดเจ็บก็คือข้อเท้าพลิกนะคะ ต่อมาอันสุดท้ายค่ะ hurt hurt แปลว่าบาดเจ็บนะคะ ทีนี้คุณครูจะอ่านให้ฟังแบบไม่แปลนะคะ ทีเดียวเลยนะคะ นักเรียนลองอ่านตามนะ life jacket gloves elbow pad knee pad goggles helmet twist ankle hurt อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปจดคำศัพท์กันนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมานะ
เราอ่านคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะจดคำศัพท์กันนะคะ อันดับแรกนะคะ เขียนวันที่นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะก็คือ Thursday นะคะ Thursday วันนี้วันที่ 5 นะคะลำดับที่ของวันที่ 5 คือ th ข้างบนนะคะ เดือนใหม่แล้วนะคะ เป็นเดือนสิงหาคมนะคะ ภาษาอังกฤษคือ August นะคะ กลางหน้ากระดาษให้นักเรียนเขียนว่า lesson 2 นะคะ ตีตารางเป็น 3 ช่องแบบคุณครูนะคะ ช่องแรกเป็นคำศัพท์ ช่องที่ 2 เป็นคำอ่าน ช่องสุดท้ายเป็นความหมายนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะคำที่ 1 นะคะ life jacket glove elbow pad knee pad goggle helmet twist ankle Hurt trainer นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะคำที่ 4 นะคะ knee ตัวนี้นะคะ แปลว่าหัวเข่านะคะ หัวเข่านะ ต่อมานะคะ แล้วก็คำนี้ค่ะ นะคะ ankle ตรงนี้แปลว่าข้อเท้านะคะ ดูดีๆนะคะนักเรียนเวลา จดนะคะ จดให้ชัดเจนนะคะ พร้อมกับคำแปลนะคะ เวลาไปคุณครูให้อัดวิดีโอจะได้สะดวกนะคะ จะได้อ่านได้ออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนอาจจะกด stop ไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้นักเรียนจดให้เสร็จนะคะลงมือทำค่ะก็แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในแบบฝึกหัดกันค่ะ
ค่ะ เราจะมาอยู่กันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 18 นะคะ หน้านี้นะคะจะมีข้อ 1 กับข้อ 2 ใหญ่นะคะ ข้อแรกนะคะเขาบอกว่า look at the pictures and write the words นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ แล้วก็เติมนะคะตัวอักษรนะคะให้เป็นคำศัพท์ที่ถูกต้องนะที่มีความหมายตามรูปภาพนะคะ ทีนี้นักเรียนก็เปิดดูนะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูสมุดนะคะที่เราจดได้เลยนะคะคำศัพท์นะอันแรกนะคะ เสื้อชูชีพนะคะ เสื้อชูชีพ ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเสื้อชูชีพกลับไปดูค่ะ life jacket ใช่ไหมคะ life jacket เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำมาใส่เนี่ยค่ะ ใส่ให้ครบนะคะ ตามตัวอักษรที่เขา ช่องว่างที่เขามีให้นะคะ life jacket L นะคะ I F E J A C K E T แบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงข้อ 7 นะคะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ ถุงมือนะคะ ถุงมือภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูค่ะ เห็นไหมคะ ถุงมือคือคำว่า glove ใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำมาใส่ค่ะ ทุกข้อเลยนะคะ พอมาถึงนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 เนี่ยนะคะ เขาชี้ไปที่ข้อเท้านะคะ ข้อเท้า แสดงว่าเราจะไม่เขียนทั้งหมดนะคะ ข้อเท้า ข้อเท้าธรรมดากับข้อเท้าพลิกต่างกันนะคะ นี่นะคะ ข้อ 7 เราจะเขียนแค่ ankle นะคะ ankle ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ แปลว่าข้อเท้านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนแค่ตรงนี้นะคะ ข้อเท้าเอาไปใส่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูค่ะ นะคะ ข้อ 6 เราก็เขียนว่า ankle นะคะ A N K E L ankle แบบนี้นะคะ นักเรียนใส่ให้ถูกนะคะ ข้อ 7 ก็เหมือนกันนะคะ helmet นะคะ หมวกกันน็อก นักเรียนก็นำมาเติมนะคะ ให้เป็นคำให้เป็นตัวอักษรที่ครบสมบูรณ์นะคะทีนี้ต่อมามาดูข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า complete the sentence นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่อยู่ในกรอบสีส้มๆเนี่ยนะคะ มาเติมในข้อ 1 ถึงข้อ 6 นะคะ โดยเราจะต้องรู้ความหมายของโจทย์ที่เขาให้มาก่อนนะคะ แต่ทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์ก่อนค่ะ ความหมายนะคะ อันแรกนะคะ racket racket นะคะ แปลว่า ไม้นะคะที่ใช้สำหรับตีนะคะ ในการเล่นกีฬานะคะ ต่อมานะคะ แบตคำนี้นะคะ แปลว่าไม้ตีเบสบอลนะคะ ไม้ตีนะคะ ใช้สำหรับตีลูกเบสบอลนะคะ ไม้ตีลูกเบสบอล ต่างจากตรงนี้นะคะ racket ตัวนี้ไม้ตีเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นการใช้ตีสำหรับกีฬาเทนนิสนะคะ ลูกเทนนิสต่างกันนะคะ ต่อมา knee pad knee pad แปลว่าอะไรคะ สนับเข่านะคะเอาเขียนนะคะ และคำสุดท้ายนะคะ life jacket แปลว่าเสื้อชูชีพนะคะเอาทีนี้เรามาดูนะคะว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า if you ski if ตัวนี้นะคะ แปลว่าถ้าค่ะ ถ้าคุณเล่นอะไรคะ ski wear แปลว่าสวมใส่ค่ะ สวมใส่นะคะ ถ้าคุณเล่นสกี คุณต้องใส่อะไรคะ ถ้าเล่นสกีนะคะ อยู่บนหิมะ เราจะต้องใส่อะไรเอ่ย ใส่แว่นกันลมนะคะ เพราะว่าในหิมะเนี่ยนะคะ จะมีลมแรงนะคะ มันอาจจะเข้าตาเราได้ เพราะฉะนั้น if you ski wear goggles นะคะ ต้องใส่แว่นกันลมนะคะ นักเรียนก็นำมาใส่ค่ะ
นะคะ อันนี้ตัดออกนะคะ ต่อมาข้อ 2 if you go skateboarding wear จุดจุดจุดถ้าคุณไปเล่นอะไรคะ skateboard ใช่ไหมคะ คุณจะต้องทำไมคะ wear สวมใส่ คุณต้องใส่อะไรคะ ถ้าไปเล่น skateboard อะไรเอ่ยที่ป้องกันความปลอดภัยของเรา skateboard เขาต้องใส่อะไร ใส่สนับเข่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นคำว่า knee pad นะคะ นี่หมายเลข2เอานำมาใส่เองเลยค่ะ ต่อมาข้อ 3 if you play baseball you need a จุดจุดจุดถ้าเราเล่นเบสบอลเราต้องใช้อะไรคะ เห็นชัดๆเลย ไม้ใช่ไหมคะ ไม้ตีเบสบอลนะคะนักเรียนก็นำมาใส่ค่ะคำว่า bat นะคะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ number 4 if you swim wear a จุดจุดจุดถ้าคุณว่ายน้ำคุณต้องสวมใส่อะไรคะ ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ swim it นะคะ swimsuit นะคะ ต่อมาข้อ 5 ค่ะ if you play tennis นะคะ you need a จุดจุดจุดเห็นไหมคะ เห็นคำว่าเทนนิสไหม ถ้าเราเล่นเทนนิสเราต้องใช้ racket ค่ะ ไม้ตีลูกเทนนิสนะคะ เอามาใส่เองนะคะ ข้อ 5 ต่อมา ข้อสุดท้ายนะคะ if you go sailing sailing แปลว่าอะไรคะจำได้ไหมเราท่องไปแล้ว sailing แปลว่าอะไรคะเล่นเรือนะคะ การแล่นเรือ ถ้าเราไปพายเรือเนี่ยนะคะ เราจะต้องใส่อะไรเอ่ย อันสุดท้ายแล้ว ป้องกันความปลอดภัยของตัวเองใส่เสื้อชูชีพคือคำว่า life jacket นะคะเอามาใส่ค่ะนักเรียนเช็คความเรียบร้อยนะคะว่าใส่ครบทุกข้อหรือยังนะคะ แล้วก็ดูสมุดด้วยนะคะว่านักเรียนจดครบหรือยังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้อ่านนะคะ แล้วก็ใช้อัดวิดีโอในวันเสาร์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ